มีว่า Split Screen View จิ้มเข้าไปครั้งหนึ่ง มือถือของเพื่อนๆก็จะทำการแบ่งด้านบนก็จะเป็นแบ่งหน้าจอไวใช้ทันที เพื่อนๆสามารถที่จะแบ่งหน้าจอมือถือของเพื่อนๆในที่นี้จะเป็นมือถือ Android ของ Samsung เป็น สอง หน้าจอได้อย่างไร ไปดูกันต่อได้เลยครับ ให้เพื่อนไปเปิดแอปที่ต้องการ ในที่นี้นี่ผมจะเปิดแอปของ YouTube แล้วเรากดตรงกลางละไว้ก่อนสี่เหลี่ยม ผมจะเปิดของ Google Search ข้อมูล แล้วเราไปที่ตัว สาม ขีดแนวตั้งด้านซ้ายมือล่าง เราไปที่แอปตัวใดตัวหนึ่งที่เพื่อนเปิดไว้คลิกค้าง แล้วเลือกเปิดในมุมมองแยกหน้าจอ หรือภาษาอังกฤษมีว่า Split Screen View จิ้มเข้าไปครั้งหนึ่ง มือถือของเพื่อนๆก็จะทำการแบ่งด้านบนก็จะเป็น YouTube ด้านล่างผมก็จะเปิด Google และเพื่อนๆยังสามารถที่จะติ๊กไปตรงกลางที่มี สาม จุดสลับหน้ากันได้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ สอง หน้าจอแยกสำหรับการยกเลิกแบ่งหน้าจอ สอง หน้าจอทำได้ง่ายๆ โดยให้เพื่อนไปที่ขีดสามขีด แล้วก็จะมีตัวเลือกให้ปัดหน้าจอทิ้ง เราก็เอานิ้วปัดหน้าจอแบ่งหน้าจอ สอง ตัวนี้ทิ้งไป และแอปอื่นๆเราก็สามารถที่จะใช้ได้ทีละแอปตามเดิมแล้วสำหรับมือถือหัวเว่ยและเป็น Android เวอร์ชันล่าสุด เพื่อนๆสามารถที่จะแบ่งหน้าจอได้โดยกดที่แอปนั้นที่เปิดไว้แล้วค้าง แล้วก็จะมีตัวเลือกอยู่ที่ด้านขวามือตามที่เห็นในรูปนี้ แล้วเพื่อนก็เลือกแอปที่เพื่อนต้องการเปิดแล้วก็จิ้มเข้าไป ทางโปรแกรมก็จะทำการแบ่งเป็น สอง หน้าจอให้